วันนี้ people eat psycho psycho ดีใจเย็นตาโปดีใจคุณแม่คุณแม่ and ฉันคุณแม่ and ฉัน telepathy วันนี้ beautiful girl thank you วันนี้กามินอ่ากามิน want เย็นตาโฟอ่ะขอบคุณค่ะ thank you everyone telepathy peppermint high คุณแม่จังกามินจัง telepathy ชิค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 กามิน
อะไรจะบ่นบ่นว่ายุงกัดเหรอ
why why ยุงชอบกามิน
You like mosquito mosquito
นี่ยุงยุง maybe maybe I think ยุงชอบกามิน because กามินสวยมากๆ because กามิน sexy because กามินน่ารักเข้าใจ
อ้าวแม่เปิดประตูไม่ได้
Why don't เข้าใจ me
แม่
แม่โอ้
ร้อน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 
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมากโอ้โหร้อนร้อนร้อนแม่
แม่ลืมปลาหมึกแก้วสามชิ้นเหรอ
ได้ละกินกินอร่อย
โอเค ค่ะ thank you ขอบคุณค่ะเย็นตาโฟ
อืมร้อนนะฮอตฮอต
อ่ะยาฮัทอืมอร่อย smell I I can't.
อืม
ว้าวนี่กามินกามิน
เนี่ยเนี่ย
เย็นตาโฟ together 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 เย็นตาโฟเย็นตา together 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 เย็นตาโฟเย็นตาโฟ why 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 ทำไมตัวนี้
ฮะ eat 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 อันนี้อร่อย
เออไม่อร่อยอันนี้ say say how can say
ไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึก
อืม
ไข่ปลาหมึกกามิน can't ไข่ปลาไข่ปลาหมึก is baby
อ้าวมามาไปแล้วเหรอ
ไข่ปลาหมึกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ